ฉันบอกแล้วไงว่าฉันไม่ได้เก็บอ่ะถ้าฉันได้เป็นคุณนายของเจ้าของสวนทุเรียนเมื่อไหร่ แกจะเป็นคนแรก ที่ฉันจะเฉดหัวแกออกจำมาไว้
น้องดาววีคิดสมาย
โอ้ย จะขนหมดไหมเนี่ย
ที่นี่สินะ
โอ้ย
ไอ้บ้าทำอะไรของแกเนี่ยไม่รู้จักระมัดระวัง
ขอโทษนะครับคุณเป็นอะไรมากหรือเปล่าครับ
เจ็บสิถามได้หืย เดี๋ยวฉันจะให้เสียเจ้าของสวนทุเรียนไล่แกออก หืย ผิวฉันจะช้ำไหมเนี่ย
เดี๋ยวก่อนครับคุณ
อะไรอีก
คุณ ช่วยผมยกของหน่อยได้ไหมครับคือผมต้องรีบเอาไปส่งลูกค้ากลัวว่ามันจะไม่ทันนะครับ
ทำไมฉันต้องช่วยแกฮะฉันมาที่นี่เพื่อเป็นเมียเสียเจ้าของสวนทุเรียนไม่ได้มาเป็นจับกังแบบแก ชิ ไอ้กระจอก
คุณ
ค่ะคุณแม่ฝนถึงแล้วค่ะ พร้อมสิคะทำไมจะไม่พร้อม รับรองได้เลยค่ะ ว่าเจ้าของสวนทุเรียนต้องเลือกฝนแน่นอน ค่ะคุณแม่ เดี๋ยวคุณแม่ตัดชุดสวยๆรอไว้ได้เลยนะคะ คุณแม่แค่นี้นะคะ จุ๊บๆ
คุณเก็บอะไรเหรอครับ
ไม่ได้เก็บอะไรนี่ อย่ามามั่วนะ เดี๋ยวได้โดน
ไม่ได้มั่วนะครับก็เมื่อกี้ผมเห็นคุณเก็บอยู่จริงๆ
ฉันบอกแล้วไงว่าฉันไม่ได้เก็บอ่ะ
ครับไม่ได้เก็บก็ไม่ได้เก็บ ไหนๆก็ไหนๆแล้วคุณช่วยผมยกของหน่อยได้ไหมครับพอดีผมรีบเอาของไปส่งให้ลูกค้า
ตาย นี่แกกล้าใช้คนอย่างฉันเลยเหรอ ถ้าเล็บฉันพัง ถ้าชุดฉันเปิด ฉันอยากจะรู้เหลือเกินว่าน้ำหน้าอย่างแกจะมีปัญญารับผิดชอบไหม
งั้นไม่เป็นไรครับ ผมขอโทษด้วยครับ
แกจำไว้นะ ถ้าฉันได้เป็นคุณนายของเจ้าของสวนทุเรียนเมื่อไหร่ แกจะเป็นคนแรก ที่ฉันจะเฉดหัวแกออกจำมาไว้
หลังนี้ก็ไม่ใช่ เฮ้ย หลังไหนเนี่ย เดินหาหลายหลังแล้วนะ น่าจะเป็นหลังนี้ละมั้ง คุณ ทองคุณตกหรือเปล่าคะ
อุ้ย ใช่ครับ ของผมเองครับ ขอบคุณมากนะครับ
ไม่เป็นไรค่ะ คราวหน้าคราวหลังก็ระวังหน่อยนะคะ
ครับ
ฉันขอตัวก่อนนะคะ
คุณเดี๋ยวก่อนครับ
คะ
คุณช่วยผมยกลังทุเรียนหน่อยได้ไหมครับพอดีผมรีบจะเอาไปส่งให้ลูกค้า
ได้สิคะ ไม่มีปัญหาอยู่แล้ว ฉันมันลูกคนสวน แค่นี้สบายมากค่ะ มาค่ะเดี๋ยวฉันช่วย
ขอบคุณมากนะครับ
ทุเรียนโลเท่าไหร่คะเนี่ย
12,000ครับ
โอ้โห แพงมากกว่าทองอีกนะคะเนี่ย
ผมล้อเล่นครับ
โธ่ฉันก็นึกว่าเรื่องจริง
เดี๋ยวกล่องนี้ผมยกให้แล้วกันครับ
การคัดเลือกคนที่จะมาเป็นสะใภ้สวนทุเรียน10 ไร่ มูลค่า100 ล้าน ง่ายๆแค่คุณสามารถแกะทุเรียนได้ คุณก็มีโอกาสที่จะได้เป็นสะใภ้เจ้าของสวนทุเรียน
100 ล้านเลยเหรอคะ
ใช่ครับกติกาก็คือสามารถใช้อะไรในตัวช่วยแกะก็ได้ ถ้าพร้อมแล้ว เริ่มได้เลยครับ
ทำอะไรของเธอเนี่ย
ก็ใช้วิธีฉลาดฉลาดแกะทุเรียนนะสิ
ฉันไม่ยอมปล่อยให้สวนทุเรียนตกเป็นของคนอื่นหรอก ถอยไป
ทำไมมันแกะยากแกะเย็นอย่างนี้เนี่ย
อุ๊ยถอยไปหน่อยสิ
โอ๊ยเมื่อไหร่จะแกะได้สักทีเนี่ย
แล้วของฉันจะสวยไหมเนี่ย
ดีนะ พกติดตัวมาด้วย
ถือว่าเก่งมากเลยนะครับ ที่ทั้ง3คนสามารถแกะออกมาได้ขนาดนี้
ค่ะ คุณนุ๊กตัดสินเลยค่ะ
ผมไม่ได้เป็นคนตัดสินหรอกครับ เดี๋ยวลูกชายเจ้าของสวนทุเรียนเขาจะมาตัดสินด้วยตัวเอง
แล้วเมื่อไหร่เขาจะมาล่ะคะคุณนุ๊ก
นี่ไงครับ มาพอดีเลย
สวัสดีครับทุกคน
นี่มันไอเด็กจับกังที่ยกของอยู่ข้างหน้านี่คะคุณนุ๊ก
นั่นสิคะ คุณนุ๊กเข้าใจอะไรผิดหรือเปล่าคะ
ไม่ผิดหรอกครับ นี่คุณปีเตอร์ ลูกเจ้าของสวนทุเรียนที่กำลังตามหาเจ้าสาวอยู่ไงครับ
ลูกเจ้าของสวนทุเรียน ที่แท้คุณก็เป็นลูกเจ้าของสวนทุเรียนนี่เอง แหม พอเปลี่ยนชุดนี่ก็ดูดีขึ้นเยอะเลยนะคะ
ใช่ค่ะใช่ค่ะ คุณปีเตอร์ดูหล่อเท่มากๆเลยนะคะ ถ้าเราได้แต่งงานกันคงเหมาะสมมากแน่ๆ เป็นไงคะ ผ่านไหมคะ
แล้วของฝนล่ะคะเป็นไง
เสียใจด้วยนะครับ คนที่ผมมองหาไม่ใช่คนที่รักสบายไปวันๆ โลภและชอบดูถูกคนอื่น จำไว้นะครับ คู่ชีวิตที่ดี ต้องขยัน พร้อมส่งเสริมกันไปในทางที่ดี และต้องมีความรัก ความเมตตาให้กันและกัน
งั้นก็หมายความว่า
ใช่ครับ หมายความว่าพวกคุณสองคนไม่ผ่านการทดสอบ เชิญกลับไปได้เลยครับ
แต่ว่า
เชิญครับ เดี๋ยวก่อนครับ
อะไร
คืนเงินผมด้วยครับ ถ้าไม่อยากโดนจับ
ฉันวางไว้นี่นะ หยิบเองก็แล้วกัน คุณแม่คะ หนูไม่ผ่านนะคะเขาให้หนูปอกทุเรียน คุณแม่ลองปอกเองเลยนะคะ
คุณคนเดียวนะครับ ที่ผ่านการทดสอบ
แต่เป็นฉันมันจะดีเหรอคะ
คุณนี่แหละครับ ดีที่สุดสำหรับผมแล้ว
ถ้าอย่างนั้น ฉันขอฝากตัวด้วยนะคะ
ยินดีครับ สวยเหมือนกันนะครับเนี่ย
ธรรมดาค่ะ ฉันเป็นลูกคนสวนก็ต้องตอบสวยอยู่แล้ว
ผมหมายถึงคุณนะครับ
แม่บ้านคนนี้อ่ะเขาชื่อลูกหมู เราเคยเรียนมหาลัยเดียวกัน แต่พอดีว่าที่บ้านมันจน ไม่มีเงินส่งเรียน
หน้าด้าน มาแย่งงานคนอื่นเขาหน้าไม่อ่ะแม่บ้านอย่างเธอเนี่ยนะจะไปเป็นดารา
แกคิดว่าแกเป็นใคร วิเศษวิโสมาจากไหน ฉันจะบอกอะไรให้แกรู้ไว้นะ แกไม่ใช่แฟนคนเดียวของฉัน แฟนฉันมีเป็นร้อยเป็นล้าน ฉันไม่แคร์คนอย่างแกหรอก จำไว้ด้วย acting ได้นะเราอะ สักวันหนึ่งต้องมีสักวันหนึ่งเถอะถ้าฉันได้ออกทีวีนะ ต่อให้จ้าง500ฉันจะเล่นได้5 ล้านเลย
ใช้ได้นี่
บีม คุณวา
คุณบีมดูสิคะแม่บ้านมันอยากแสดงละครสงสัยมันคงอยากเป็นดาราเหมือนคุณบีมมั้งคะไม่เจียมเลย
แหมว่า แม่บ้านคนนี้อ่ะเขาชื่อลูกหมู เราเคยเรียนมหาลัยเดียวกัน แต่พอดีว่าที่บ้านมันจน ไม่มีเงินส่งเรียน มันก็เลยเรียนไม่จบปริญญาเหมือนฉัน แค่นี้ให้เขาโชว์หน่อยนะ
<laughs> จริงเหรอคะคุณบีมน่าสงสารจังเลย
บีม ไม่เห็นจะต้องมาตอกย้ำกันแบบนี้เลย ฉันอุตส่าห์ติดตาม และชื่นชมผลงานของเธอนะ
โอ้ยไม่ต้องมาชื่นชมผลงานของฉันหรอกจ้ะ ฉันไม่ได้อยากมีแฟนคลับเป็นแม่บ้าน ไปกันเถอะว่า
ค่ะคุณบีม นี่ ว่างๆเธอก็ไปหาละครลิงแคสดูนะ เพราะหน้าตาเธอก็ให้อยู่ ไปแล้วนะสาวบาย
ทางกองถ่ายบอกผมมาว่าคุณแคนเซิลงานกระทันหัน คุณทำแบบนั้นทำไมครับ
โธ่คุณปีเตอร์คะ ไม่เห็นต้องโกรธเลยนี่คะ คุณบีมก็เป็นถึงดาราเบอร์ต้นของช่อง จะ cancel งานนิดหน่อยก็ไม่เห็นแปลก
ผมขอเหตุผลจากปากคุณได้ไหมครับคุณบีม
บีมบอกตรงๆก็ได้ค่ะ ที่บีมยกเลิกงานก็เพราะงานที่จ้างบีมมันเป็นหนังตลกไงคะ หน้าอย่างบีมจะให้ไปเล่นหนังตลกเหรอคะคุณคิดอะไรอยู่
วาก็เห็นด้วยค่ะ ก่อนจะรับงานอะไรก็ต้องดูดีๆก่อนสิคะ คุณบีมต้องเล่นบทนางเอกเท่านั้นถึงจะเหมาะ เท่านี้คุณปีเตอร์คงรู้นะคะว่าทำไมคุณบีมถึง cancel งาน
สรุปว่าคุณจะไม่รับงานนี้ใช่ไหม เพราะงานนี้มันจะมีงานพ่วงให้คุณยาวเลยนะ
บีมไม่รับงานกระจอกกระจอกค่ะ
โอเคครับ ผมจะได้หาคนมาทำแทนคุณ
คุณปีเตอร์จะหาใครมาทำแทนหรอคะ ในเมื่อดาราที่มีเรตติ้งดีที่สุดในบริษัทคุณปีเตอร์ ก็มีแค่คุณบีมคนเดียว
ขอโทษค่ะ
ผมหาได้ก็แล้วกัน
ค่ะ
ตกลงว่าพวกคุณยินยอมที่จะไม่ได้งานของ We Kiss My Group ทั้งหมดนะ
ก็แล้วแต่นะคะคุณปีเตอร์ แต่คุณปีเตอร์ อย่ามาง้อดาราดังแบบบีมทีหลังก็แล้วกันนะคะ
เปลี่ยนใจเมื่อไหร่ก็โทรมานะคะคุณปีเตอร์ ขอตัวค่ะ
ถอยไป
อะไรของเขา
ลบเกะกะ
อะไร ทั้งคู่เลย
ลูกหมู
ค่ะ
ไปกับฉัน
ไปไหนเหรอคะ
เธอหน้ามาเถอะ ไป
ค่ะ จะพาหนูไปไหนคะ
ที่ที่เธอชอบนั่นแหละนะ
อะไรอะไปต้องทำเหรอคะ ไปค่ะไปค่ะ
ว้าคุณปีเตอร์เขายังไม่โทรมาง้อเราอีกเหรอ
ยังเลยค่ะคุณบีม มีคนโทรมาแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ ค่ะ ค่ะ ว่าไงคะ อะไรนะ จริงเหรอคะ ค่ะค่ะค่ะ ขอบคุณมากค่ะ
มีอะไรวะหน้าตาตื่นเชียว
ก็ เพื่อนวาที่เป็นผู้จัดนะคะ เขาโทรมาบอกว่า คุณปีเตอร์ จะเอายายลูกหมูไปแสดงแทนคุณบีมค่ะ
ฮะ จริงเหรอ
จริงค่ะ
คุณปีเตอร์ แบบนี้มันหยามกันชัด
ยังไม่หมดนะคะคุณบีม เขาบอกว่างานที่เราปฏิเสธไป คุณบีมจะได้ค่าตัว 30 ล้าน
ฮะ30 ล้าน
แบบนี้จะเอาไงดีคะคุณบีม จะปล่อยให้ยายแม่บ้านนั่นได้ไปเหรอคะ
ไม่ได้ เราต้องไปทวงสิทธิ์ของเราคืน ไปเร็ววะ
ค่ะค่ะค่ะไปค่ะ
ลูกหมู
คุณปีเตอร์
โอ้โห ลูกหมูเธอสวยมากเลยนะ อย่างกับดาราเลย ฉันคิดไม่ผิดจริงๆ ที่มองเห็นเพชรในตัวเธอ
คุณปีเตอร์ก็ชมลูกหมูเกินไปค่ะ แล้วก็ ขอบคุณอีกครั้งนะคะที่ให้โอกาสลูกหมู
ไม่เป็นไรหรอก เดี๋ยวเธอนั่งรอตรงนี้แป๊บนะ เดี๋ยวฉันขอขึ้นไปเอาของก่อน
ได้ค่ะ
หน้าด้าน มาแย่งงานคนอื่นเขา หน้าไม่อ่าน
บีม ฉันไปแย่งงานเธอตอนไหน เธอปฏิเสธคุณปีเตอร์ไปไม่ใช่หรอ
มันก็ใช่ แต่ตอนนี้ฉันเปลี่ยนใจแล้ว ฉันจะรับงานนี้ ถอดชุดฉันคืนมา
ไม่ได้ เธอก็ต้องไปคุยกับคุณปีเตอร์ก่อนสิ
หืม
แหม แม่บ้านเธออย่าฝันเฟื่องไปหน่อยเลยแม่บ้านอย่างเธอเนี่ยนะจะไปเป็นดารา แกรีบถอดชุดแล้วคืนงานคุณบีมมาเดี๋ยวนี้
แค่พูดมันคงไม่เข้าใจหรอกเข้าไปจัดการมันเลยดีกว่า ไปว่ะ
ค่ะคุณบีม
ถอดมาโอ๊ยถอดมาเดี๋ยวนี้
ไม่ ฉันไม่ถอดไป
ฉันถอดแกไม่มีสิทธิ์ที่จะแย่งงานนี้
นี่ หยุดนะ
ถอดชุดคุณบีมมาเดี๋ยวนี้
ผมบอกให้คุณหยุดไง บีมเธอมาทำอะไรที่นี่
คุณปีเตอร์คะบีมเปลี่ยนใจแล้วค่ะงานนี้ไม่ต้องให้ยายลูกหมูทำแล้วนะคะ บีมจะรับงานนี้เอง
ไม่เป็นไรครับ ตอนนี้ผมไม่ต้องการคนดังแล้วลืมตัว
นี่คุณปีเตอร์พูดกับคุณบีมแรงขนาดนี้เลยเหรอคะ
ครับแรงขนาดนี้แหละครับ
ได้ ฉันไม่ง้อ คนมีความสามารถอย่างฉันไปที่ไหนก็มีแต่คนอ้าแขนรับ แล้วชื่อเสียงของฉัน ก็มีล้นเหลือฉันไปทำงานที่อื่นก็ได้
จริงค่ะคุณบีม ว่าคุณบีมไปทำงานที่อื่นยังได้เงินมากกว่าที่นี่อีกค่ะ
แต่ผมว่าพวกคุณมีเวลาทำงานเก็บเงินไม่มากนะครับ
พูดอะไรหมายความว่าไง
ก็หมายความว่าพวกคุณจะต้องถูกฟ้องดำเนินคดีก่อนไงล่ะ
นี่ คุณปีเตอร์รู้เรื่องที่ฉันแอบรับงานต่างประเทศด้วยเหรอคะ คุณรู้ได้ยังไงคะ
คุณไม่ต้องรู้หรอกครับ หน้าต่างมีหูประตูมีช่อง คนทำความผิดมันปิดไม่มิดหรอกครับผมจะฟ้องเรียกค่าเสียหายพวกคุณ
คุณปีเตอร์ค่ะบีมขอโทษค่ะบีมผิดไปแล้ว
ใช่ค่ะอย่าฟ้องพวกเราเลยนะคะพวกเราไม่มีเงินจ่ายค่าเสียหายหรอก
คุณปีเตอร์ลองคิดดูดีๆนะคะถ้าคุณปีเตอร์ฟ้องพวกเราคุณปีเตอร์จะไม่มีดาราดังแบบบีมเลยนะคะไม่เสียดายหรอคะ
ผมไม่เสียดายหรอกครับ ผมปั้นคนที่ลืมตัวอย่างคุณได้ผมก็ปั้นคนที่จริงใจกับผมได้เหมือนกัน เราไปกันเถอะลูกหมู
ค่ะ
เดี๋ยวก่อนนะคะลูกหมูลูกหมูเธอช่วยฉันก่อนสิลูกหมู แล้วฉันจะใช้ชีวิตต่อไปยังไงดี เงินเก็บที่ฉันมีมันไม่พอค่าเสียหายหรอกนะ ว้าช่วยฉันหน่อยนะ
หวาก็มีเงินเหมือนกันค่ะคุณบีม
เอ้าแล้วเปอร์เซ็นต์ที่ฉันแบ่งไปล่ะ
หวาก็ต้องกินต้องใช้นะคะ
โดนฟ้องเท่าไหร่เนี่ย